ครับ มื้อนี้เป็นงาน ทบ พ่อยุ่งซึ่งเป็นพี่น้องหนุ่มโบราณจันทร์ครูเตียงแต่ว่าขณะทำพิธีก็เกิดว่าฝนตกอย่าง นั่นก็ ฟ้าหลูลงมา ทำพิธีบ่ทันแล้วขณะนี้ก็ยังรอกันอยู่ครับยังรอเพื่อที่ประธานท่าน เออมอเตอร์ไซค์ก็ล้มเพราะมอเตอร์ไซค์ เอ่อตกแห้งครับ นี่ล่ะฝนนี่ ยามสิมาก็มา ยามบ่มาก็บ่ตกจักเทื่อ ลำเมียเอารถ คุ้มดีคุ้มไร่ <laughs> ขณะที่ทำพิธีอยู่ฝนฟ้าก็รู้ลังลงมา พวกเขาชาวบ้านดอนดูบ้านดอนเจริญก็เลยต้องมาหลบฝนกันซะก่อน บ่เป็นหยังครับฝนตกก็ถือว่าดีอ่าเทวดาเพิ่น มาโปรดภายมาผายโปรด ให้ ชาวบ้านเฮาได้อยู่ซุ่มเย็นๆ ทำพิธีก็ถือว่าเฮาอัน เฮาเฮาเฮารอได้ ขอให้มีฝนตกก็พอเพราะว่าชาวบ้านขณะนี้ก็ เขาเอิ้นหยังก็ บ้านเขา ก็รอน้ำถึงแม้นสิทำพิธี อ่า งานเฮาก็บ่เป็นหยัง พี่น้องป้องไปก็รอได้ฝนนี่ก็ เอ่อเทวดาเพิ่นมาผายโผด ชาวบ้านดอนดูดอนเจริญเฮาบ้านโนนเจดีย์บ้านสมสะอาด เออ โอ้ยผู้นอนหลับก็มีแล้ว <laughs> เออ เออตามสบายตามสบายครับ อันนี้กับพี่น้อง ทายาท <laughs> ทายาท อันนี้กับผู้ซอยทั้งคนมาร่วมการร่วมงานกันมื้อนี้เอาโคตกลุกได้ระบาดโคตกลุกแล้ว <laughs> เอา ติด ติดท้ายคลิปไปเบิ้งมือแรงนี่เบิ้งโลดช่องหนุ่มโบราณจันทร์ครูเตียง <laughs> นี่แหละ ฟ้าห้องว่ายานว่า ฟ้าห้องว่ายานยานแต่เมียด่าว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นมาร่วมบุญร่วมงาน
เปียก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 มื้อนี้หมอ
พอสมองกับเจ้า
ว่าอันหมอว่าท่านหลวงจะมี
เอ้า พ่อยานพ่อแล้ว หนุ่มตาไทยเว้ากันนะหนุ่มตาไทยเว้ากันนะวางไหนก็
โอ้ย
<laughs>
พ่อใหญ่โยง
เออ
มาเผาศพพ่อใหญ่โยงบ้านนี้
เออเออ
เกิดฟ้าฝนชลทานมา
เออ
ที่ที่บ่ทันแล้ว
เออ
ก็กำลังสิแล้วล่ะว่าบ้านนี้
เออใกล้แล้วเหลือเหลือแต่ประธานเพิ่น
ผ้ากระเปียกหมด
เออผ้ากระเปียกหมด
ผู้ใดก็เปียกหมดเปียกฮอดสุแนวล่ะ
เออ เออเปียกทุกแนวเลย
เออก็เลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อสีวันดัน
เออมือฝนตก เหรอ
เจ็ดคำเดือนเจ็ด
เออ ดี
มื้อนี้ถือว่าเป็นวันเจ็ดนี่
โอ
วัน้โกนเจ็ดถือว่าเป็นมื้อดี
เออ แมน
ฝนตกมาน้ำท่วมทงท่วมทางมื้อแลงผู้ใดบ่ไปแต่เอื้องแปลว่าผู้นั้นนอน
เออ เออ เออ
เออเอาสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ย ใจก่อนเอามอเตอร์ไซค์ผู้ใดล้มไปเบิ่งเด้อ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  <laughs> เอาใกล้ละละพี่น้อง พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็เตรียมตัวแล้ว ให้พรเพิ่นก็ให้แล้วเด้อให้เพิ่นให้พรแล้วเด้เนาะ แม่นบ่เพิ่นให้พรแล้วไปบ่หั่น ยะถาสัพพีแล้วบ่เออเหลือเหลือแต่ว่างดอกไม้จันทน์ เหลือแต่ว่างดอกไม้จันทน์ ครับเหลือแต่ว่างดอกไม้จันทน์พี่น้องครับเอาบ่เป็นหยัง พื้นบ้านพื้นเมืองเฮาก็เจอธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาของของอัน ของพี่น้องนี่ล่ะฝนตกดีหลายมันว่าฝนตกนี่แห้งมากมันวะ
หัวก็แห้งมากแล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวบางถงหน้าที่ว่าหันมานี่แหงกินกิน
แมน
บ่ได้น้ำท่วมไหม
เออ
ตกแห้งเติบได้นี่
เออ พูด
ทีมงานกี่ไรเพราะเดี๋ยวคือตัว
เออ
มาพ่อพี่พ่อน้องมือนี่ฝนตก หลวงพ่อหลวงพ่อกับเมียว่าท่านใด เป็นน้ำ
เออ
โอ้ยบาดนี้ปัญญาเมียปันหมาพาหมอก
โอ้ บ่อันแต่งตัวเขาซับในนี่ว่าสิไปหยังไปหารอกินเหล้าพะนะ บ้านกลับ เออกลับบ้านพ่อ
กับเมีย
พ่อบัดแปลว่าก่อน
ปานมาจะเอาปลาขวัญ
โอ้แหนบผู้ โอ้
ก็เลยว่าสิละมันบ่แน่บ่นอน
เออ เออมาแหนบมานอนเนาะเออแหนบผู้เนี่ยมันทงเงิน
คนมันตัวเมือนเนี่ยคน
เออ
บ่แน่บ่นอน
เมื่อวานในเบิ่งแหนบผู้เมื่อนี้
ย่ามาปานที่แปดที่เก้า
เออ
ย่าเมียปานเราปลาขวัญไป
เออเศร้าตกระบาดนี่
ว่าจังไดบัดนี้
เออเออห้อยห้อยที่บ่ล่ำนาศพบ่บัด
ฮะ
ล่ำนาศพได้ไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เรือลำก็มันถวายผ้า มหาเด้
เออเหลียล่ำล่ำแน่ล่ำแน่ มันแต่งตัวชุดละหมื่นแหม่
บ่แม่นเสียงเสียงจะเปิดได้บ่ซั่นล่ะ
เอา เอาเสียงเสียงบ่บ่ได้ก็ล่ำรถแล้วเนาะ
อ๋อ
ล่ำในดอกไหม โอ้ย
นั่นล่ะ
เครื่องแต่งตัวชุดละหมื่นแหม่
บอนเดี๋ยวนี้ไฟฟ้ามันมาบ่
ไฟมากก็ล่ำรถแล้วป่าเป่าเนาะ ชุดละหมื่นนี่แต่งตัว
ชุดละตัวนี้ก็ตามแล้วรถเสียงเสียงเปิดบ่ได้
ตั้งแม่มัน
ก็รับได้ดอกรับ
ล่ำในดอกเอานี่ศาลานี่เอารถ เอาเชิญประธานไปว่างดอกไม้จันทน์ โอ้ยกูจะได้ชุด จะได้ชุดละหมื่นเนี่ยว่าเดี๋ยวว่าล่ำให้ พ่อใหญ่ไหม
มันมีเทียวเด้อ สุดยอดเด้
ฮะ
สุดยอด
อีหยังสุดยอด
สุดยอดผลแล้ว
บ่อันผู้แต่งตัวแหม่ชุดละหมื่นนี่แหม่สิล่ำมันบ่ได้ล่ำ ครับเกิดความบรรเวงล่ะครับพี่น้องครับที่ที่งานบ้านดอนดูดอนเจริญเฮาพญายุ่ง เล่าเสียชีวิตไปกับบัดนี้ก็มา ทำพิธีกับฝนตกฟ้าห้องลงมาก็แตกสาน้ำโมกันไปท้องละล่างละล่างอ่าบ่เป็นหยัง อืมเอาเชิญเชิญเชิญประธานมันเชิญประธาน <laughs>
ยืม
เออ โอ้ยเกิดความคุ้นไหว มากมาย อย่างยิ่ง เออ ผมผมกับมากังไอ้ อันยาคู่เพิ่นน้ำแน่ล่ะจะจังให้ตาสอสอ
ไอ้เพิ่นไปเชื่อมสอสอแล้ว
อ๋อเชิญเชิญยาคู่เพิ่นในบัดผมกับกังไอ้ยาคู่น้ำแน่ยากังไอ้แต่สอสออะไร
นิมนต์นะครับว่าเชิญเนี่ย
โอ้นิมนต์ว่าโอ้ยบอกผิดโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเออขอโทษขออภัยนิมนต์ นิมนต์อาจารย์
เชิญผ่านเลยนะนิมนต์
เอานิมนต์นิมนต์พก ไปบ่ติด อืม อืม โอ้ยจะมัน เอาไทยมันเป็นมันเป็นเรื่องแปลกเนาะเป็นเรื่องแปลกที่ว่าพวกเขาบ่เคยพอจักเทื่อเออ มีเทื่อเดียวนี่ล่ะปีนี้ แมน เออ แมนเฮ้ยผู้ใดละว่าคือว่าถือกันวะ เออ เอาบาดนี้เชิญพี่เชิญน้องไปวางดอกไม้จันทน์เด้อ วางดอกไม้จันทน์ ท่านสสเอ็มบอนสินธุไพรเพิ่นไปถวายผ้ามหาบังสกุลแล้ว พระคุณเจ้าเพิ่นก็ไป สักนิจาผ้าบังสกุลแล้วบาดนี้ก็ให้พระคุณเจ้าเพิ่นไปวางดอกไม้จันทน์ก่อนญาติโยมเฮาจังนำก้นเพิ่นไปสตัว ยังถือ โอ้ยมันเตะยังไปโลวะนี่ เอาวางดอกไม้จันทน์ให้ให้ให้พระคุณเจ้ามันวางก่อนเด้อ เอาว่าจังไดพระลุง
เอา
เออ
ข้างหลังไม่ได้บ่
บ่วางทางหลังระวังทางเทิงพุ่นละ
วางที่หาข้างหลังไม่ได้บ่
บ่วางทางเทิงอย่างเดียว เออ นี่ครับเป็นฝนฟ้าตกต้องอิหยังก็ตามฤดูกาลแต่ว่างานพิธีบ่ทันแล้วฝนตกลงมาก่อนแต่เด้อผู้ที่ฟ้อนนี่จังไดบัดนี่ ฟ้อนซะเปียง ฮะ
พอแล้วแย่งคนไปไหน
ที่ โอ้ย ฟ้อนอยู่นี่แหล้วเฮา
ไฟดับบ่ล่ะไฟ
ไฟดับนี่แหละย้อนไฟดับนี่แหละบ่ได้ฟ้อนอยู่เด้อ
ก็ไม่ได้วัน
ไฟดับนี่ฟ้อนบ่ได้
เออ
เฮ้ย
ไฟ
ตัวนี้บ่ ฟ้อนท่านเขาฉีดยาไว้
เสียงเสียงกระดับที่
ว่าหันไปเถียงซอยปางตายเขาบ่ให้ฟ้อนไหม ผู้อ่านผู้อ่านประวัติการแล้วพอดีใครอยู่ พอผู้ฟ้อนนี่ไปเถียง ไปเถียงมังหันกับบ่ได้ฟ้อนน้ำเขาเออ บ่แม่นหมอลำดิ
ใช่
รำรำรำบ่แม่นลำล่อลิงนี่ลำล่อเรือเขาฟ้อนลำฟ้อน ฮะ ยังก็
ไม่แห้งเอา
เอาก็ไปท้ายญี่ปุ่นมาพี่บ่ได้ ตอนฟ้าเหลี่ยมมาพี่บ่ได้ย่านตาย <laughs> เอาไปไปมานี่หลวงพ่อเป็นไปแล้วญาติโยมตามก้นไป โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอาเอาบ่เป็นหยังเป็นพิธีกรรม ว่าผลชลทานมันก็ ตกก็ดีแล้วล่ะเฮาสิได้ตื้อไตอึ้ง เออเออ
ก็ดีแต่อยู่นี่มันบ่มี
มาเอามาซ่องมาเออ โอ้ปากกาตัวเฮามักเฮามักปากกา เออว่างหนองไม้จันถ้า อ่าฝนตกน้ำว่างหนองไม้จันไปน้ำ งานพญายุงเฮา
บ้านเขาญาติตายตัวไม่ให้ยางไทยไทย
ไทยเอาไทยมันไม่อย่างนั้นกล้องกล้องมันว่าแม่นนั่นนั่นแน่ครับ มันมันมาเป็น มันมาเป็นมือถือ <laughs> ท่านเอมอนกับเบิ้งอยู่ดิ
มันว่าไปยังกระทางเดี๋ยวผู้หนึ่งญาติตายทั้งฝ่ายเดียว
ย่าน
ถ้าไปเก็บของหมดเลยถ้าพ่อไปจะป้าบยาง ว่ามันจะปลาบยางกัน
ป้าบอกอย่าง
กับแตงกับว่าบยางอะไร
เออไล่สดไล่ฟดป้าบอกอย่างเลยเด้นี่ นั่นนั่นเอาละบาดนี่ เอาอันวานกะละพึกละพี่น้องมานี่ฝนตกกับบ่เจียวเออวานเอาพึกแล้วฝนตกกับบ่เจียวญาติกะละพึกอย่างเดียวเอา วานมาอีกวานมาอีก วานมาอีก
บ้านนั่งพี่บ้านนั่งพี่
วานทางพี่บานนี่ เออ เออ เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออ เออ เอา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 เก็บเอาเก็บเอา เออ เอามาอีกเอามาอีกเออ
ทั้งทำได้ไปเบิดหรอ
เออ เอามามา มาอีกมาอีกหมดแล้วหมดแล้ว เออนั่นเห็นบ่เมื่อวานผู้ใดญาติเฮาได้บัดเฮามั่งเด้อบัดนี้
ไทยคิดไปนะว่า
โอ้ยถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยว
ทั้งทำได้ทงเบิดเลยนะ
เออ
มามามา
มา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 เด้อ
เออไทย พวกที่ทั้งทำได้ทงเบิดมามา
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย
เอาหลายดำไปเด้อ
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นคู่นะเป็นคู่เป็นคู่ก็เลยเอาปากกา ผมไม่เอาโพดเอาโพดเด้อ เขาเขาเอาน้ำแน่สนะ <laughs> เขาก็เป็นคู่กันเนาะ เฮาก็เป็นคู่กันเฮาก็เอากันละเว้ย เอาพี่น้องครับนี่ก็คือประเพณี งานศพพ่อใหญ่ยุ่งแต่ว่าฝนตกก็เลยพี่น้องป้องไปก็เลยแตกสารนโมกันไปคนละทางแต่ดอกว่าอืม เออ เออพ่อใหญ่คู่คำเตียง โอ้ยคันคันปากกายั่งเอาไม่คู่เด้อ
ว่ายปากกายังอยู่
ปากกายั่งเอาไม่คู่
บอกนายเตียงเอา
คู่มักปากกา
มือแรกไปได้อึ้งก็กบไป นะกลับเด้อป้าเด้อ
เอาปากกาไม่คู่
คู่จังไดสิเอาหลายสิคู่จังได
ได้อันเดียวหนึ่ง
โอ้คู่ตะกาปากกาวะนี่แม่เนาะ
แมนคู่มักปากกา
เขียนเทีเดียวถิ่มเลยตัวนี้
ฮะ เอาเบิ้งทางเพจก็เบิ้งทาง YouTube เพจหนุ่มโบราณจารย์ครูเตียงเด้อ สวัสดีครับ <laughs> เอาเอาบ้านพี่น้องไปว่างดอกไม้จันทน์ เพิ่นว่างแล้วเหรอไป เอาไปว่างดอกไม้จันทน์บ้านนี่ โอ้ยห้อนเสียแล้ว โอ้ย นัว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขออภัย ดอกไม้จันทน์หล่น
กาไฟมันเปียก
กาไฟมันเปียก
เออกาไฟมันเปียก
มันสิซอดมันสิซอดเอาไปว่างพุ่นบ่ เอาว่างนี่ก็ได้เนาะเอาว่างนี่แหละอย่าไปไกลเล่าอะไร
แต่ว่าคู่เอาไปกินเบิดละสอให้จังไหนจังหวะ
โอ้ยเจ้าเขียนมาเป็นเนาะคู่เขาเขียนเป็นเนาะ ครับพี่น้องครับโนติกาบันแถมก่อนตอนส่งผมพงนัดลูกคู่คือสู่พอไปอิน หนุ่มโบราณจันทร์ผู้เจงกับจบคลิป พิธีงานศพของพยุงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ